ครับ คลิปนี้เรามาดูการล้างเครื่องมือถือ Samsung กันนะครับ สาเหตุที่ล้างเครื่องอาจจะมีหลายสาเหตุนะ หนึ่ง อาจจะความจำเต็ม สอง มือถือช้าหน่วงอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นแรกเลยนะครับ ให้ท่านไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ อันนี้หมายเลขรุ่นนะ เป็น เจ เจ็ด สองพันสิบหก นะครับ ที่สาธิตให้ดูตัวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการล้างเครื่องเนี่ย เราจะต้องทำการเปิด โอ อี เอ็ม ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการติด Gmail ให้เข้าไปที่เกี่ยวกับ แล้วเคาะที่คำว่าหมายเลขรุ่นนะครับ ทีนี้ก่อนเปิดตัว โอ อี เอ็ม เนี่ย มันจะให้ใส่รหัสล็อกหน้าจอนะ แล้วก็ใส่รหัสนะครับ ถ้ามันขึ้นมานะครับ ทีนี้พอเข้ามาที่ อ่า มันมีโหมดนักพัฒนาโผล่ขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับ ให้เราเข้าไปที่เปิด โอ อี เอ็ม แบบเนี้ยนะครับ ไปในโหมดนักพัฒนาแล้วก็เปิด โอ อี เอ็ม หลังจากเราเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ หลังจากเราทำการรีเซ็ตหรือคืนค่าโรงงานเนี่ยนะครับ ตอนตั้งค่าเครื่องมันจะสามารถกดข้ามได้ ถ้าเราไม่เปิดตัวนี้นะครับ มันจะติด Gmail เราต้องไปยืนยืนยันอีเมลเดิมอะพูดง่ายๆ อ่ะ โอเค หลังจากเราทำตรงนั้นเสร็จก็ไปที่ตั้งค่าแล้วก็สั่งรีเซ็ตแบบนี้นะครับ ให้ท่านเลือกเป็นการตั้งค่าคืนค่าจากโรงงานนะครับ มันจะมีหลายตัวนะ ให้เราเลือกคืนค่าจากโรงงานนะครับ จากนั้นนะครับ นี่มันจะบอกว่ามันจะลบอะไรบ้างนะ เราก็กดคำว่ารีเซ็ตเลยครับทีนี้ จากนั้นก็ใส่รหัสยืนยันครับ ป๊าบเข้าไป แล้วก็กดรีเซ็ตอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า หลังจากเรากด yes นะครับ มันจะทำการสั่งรีเซ็ตตัวเองเลยทีนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอสักครู่ เนี่ยครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากมันลบข้อมูลในตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อย มันจะทำการรีบูตนะครับ ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะนะครับ อันนี้ต้องใจเย็นนะครับ ต้องรอนะ เพราะว่ามันทำการดึงค่าโรงงานกลับมานะครับ ทีนี้ต้องรอ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการตัดคลิปไปนะครับ เพราะว่ามัน มันจะใช้เวลาพอสมควร หลังจากมันคืนค่าได้เสร็จ มันก็จะบูตขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่า มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้ มันจะเป็นการ อ่า ตั้งติดตั้งแอปที่มันมาพร้อมกับตัวเครื่องครับ เป็นแอปของระบบ อ่า จากนั้นมันก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูการเซตค่าครับ พอมาถึงหน้านี้ก็เป็นหน้าเริ่มแรกครับ เหมือนเราซื้อมือถือมาใหม่เลย ก็กดทำการเริ่ม ตัวนี้ที่เห็นเนี่ยเป็น Android แปดจุดหนึ่ง นะครับ หน้าตาขาวแบบนี้ อ่า จากนั้นก็กดถัดไปครับ ตัวนี้เป็นข้อตกลงก็ต้องยอมรับทั้งหมดนะ นะครับ ถึงจะกดถัดไปได้ โอเค ทีนี้เวลาเราเซตค่าเครื่องเนี่ยนะครับ มันจะให้ใส่ Wi-Fi นะครับ หรือซิมที่มีอินเทอร์เน็ตนะ ตัวนี้ผมจะลองแบบไม่ ไม่ใส่อินเทอร์เน็ต ลองดูว่าจะไปได้ไหม อ่า เพราะว่ามือถือที่เคยใช้งานเนี่ย มันจะทำการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ระบบการ การใช้ข้อมูลเครือข่ายอะไรประมาณนี้นะครับ พวกเมล พวก Gmail พวกอะไรทุกอย่างนะครับ ของระบบตัวเครื่อง โอเค ลองปล่อยให้มันทำการเช็คก่อน ถ้าไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำการใส่ Wi-Fi ให้มันนะ นะครับ นี่มันจะ ถ้า ถ้ามันขึ้นแบบนี้เนี่ย มันบอกว่าไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้ อันนี้ให้เรากดย้อนกลับก่อน แล้วไปใส่ Wi-Fi ก่อนนะครับ หรือปล่อยเน็ตให้กับมือถือเครื่องนี้นะครับ โอเค รอสักครู่ครับ อ่ะ ไม่ได้ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ Wi-Fi ตัวนี้ดู ใส่ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย Wi-Fi ขึ้นเรียบร้อย จากนั้นก็กดเริ่มครับ เราจะทำการเซตค่าใหม่อีกรอบหนึ่ง ทีนี้พอมันมีอินเทอร์เน็ตปุ๊บ มันจะไปอย่างเร็วเลยเห็นไหมนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่มาดูคลิปนี้ก็ให้ท่านใส่ Wi-Fi เลยนะครับ มันจะกดข้ามได้เห็นไหมนะครับ หลังจากที่เราเปิด โอ อี เอ็ม ตั้งแต่ตอนแรกนะ ถ้าเราไม่เปิด โอ อี เอ็ม นะครับ มันจะให้ใส่อีเมลตรงนี้แหละนะครับ หลายท่านจะติดปัญหาติด Gmail นะครับ พอมาถึงตรงนี้มันถามว่าคุณต้องการคืนค่าข้อมูลไหม อ่า ตั้งรหัสไหม อ่า นะครับ เราก็สามารถกดข้ามได้พวกนี้นะครับ โอเค อันนี้ตั้งค่าเกี่ยวกับชื่อของมือถืออะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้กดข้ามได้กดข้ามนะ อันนี้เป็นบริการเกี่ยวกับ Google นะครับ มันจะมีตัวหนึ่งข้างล่างนะ มันบอกว่าส่งข้อมูลกลับไปเนี่ย เราปิดตรงนี้เลยนะครับ อ่า การที่เราเปิดส่งข้อมูลเนี่ย มันจะทำการส่งตลอดเวลา จะทำให้มือถือช้าหน่วงนะครับ อ่า ดังนั้นก็ปิดลงไปซะ ตัวนี้การเข้าใช้งานเกี่ยวกับ Samsung ถ้าเราเข้าใช้งานตรงนี้เราจะสามารถโหลดธีมได้นะครับ เราก็ไปใส่ที่หลังก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็กดข้ามไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหม ตอนนี้มือถือก็เป็นมือถือใหม่เหมือนกับซื้อมาใหม่เลยครับ แอปพลิเคชันก็มีเฉพาะที่มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ ยังไม่มีอะไร ตอนนี้นะครับ เราก็ทำการตั้งค่าระบบของมันให้เรียบร้อยนะ มันแจ้งอะไรขึ้นมาก็ทำการปิดออกไปก่อนตอนนี้อ่ะ จากนั้นก็ไปทำการติดตั้งแอปที่เราใช้งานทั่วไปนะครับ แอปนี้เวลาเราใช้งานไปนานมันจะทำให้มือถือเริ่มหน่วงนะ ยิ่งแอปยิ่งเยอะยิ่งหน่วงนะครับ เพราะว่าอะไรเวลามันใช้งานมันจะสร้างไฟล์ขยะของตัวแอปขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีเนี่ยก็สักเดือนสองเดือนสั่งคืนค่าโรงงานสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้จะดีนะครับ หรือก็ไปทำการล้างแคชหรือล้างขยะของตัวแอปแต่ละแอปก็ก็ได้เหมือนกัน อ่ะ โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ น่าจะเป็นประโยชน์นะ